สวัสดีครับผมเจอกันนะครับกับผมน้าแจ่ม AZC Original ครับกับคันนี้ครับ Fortuner Leader ที่ได้รับการตกแต่งครึ่งล้านจำได้ไหมครับ ปีที่แล้วฮอตมากๆครับกับคันนี้เจ้า Fortuner Leader คันนี้ที่แต่งไปแบบเต็มๆรอบคัน เห็นความหล่อเห็นความงามเห็นความแรงกันมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ wrap สีสไตล์แบบนี้ที่ไม่เหมือนใครฝาหน้าคาร์บอนล้อสี limited เบรก Brembo ชุดเต็มชุดใหญ่ยางนะครับแล้วก็ช่วงล่างที่เป็นทั้ง strut ปรับเกลียวแหนบซิ่งและถุงลม ความแรงท่อ AZC Muffler และในห้องเครื่องที่บอกเลยนะครับ เทอร์โบอินเตอร์ ชุดใหญ่ชุดเต็มกล่อง ECU ซิ่งครบชุดเราได้เห็นกันไปแล้วครับเพราะปีที่แล้วเราตกแต่งเจ้าคันนี้ไปปะทะกับน้องดิม Respect จำได้ไหมนะครับแล้วเราจะมีการเอาไปโชว์ตัวและเอาไปวิ่งกันในงาน Racing Mania โอ้โหบรรยากาศความมันความสนุกสนานนะครับความเฟี้ยว แข่งกันจริงๆวิ่งกันจริงๆแล้วผู้ชมที่ชมรถคันนี้บอกเลยว่าฮอตฮิตติดกระแสนะครับเรียกว่าคนแชร์คนเข้าชมนะครับโอ้เกิดเป็นไวรัลมากมายนะครับแนวนี้บอกเลยว่าโอ้โหเป็นที่ฮือฮามากๆนะครับซึ่งปีนี้ครับเราได้รับคำเชิญนะฮะให้ไปร่วมงาน Racing Mania อีกหนึ่งครั้งนะครับให้ดูกันอีกรอบ ว่าหล่อเท่เหล่ท่อแค่ไหนนะครับนะปีนี้ฮะต้องเจอใครรู้ไหมฮะต้องไปเจอกับออโต้แกรมที่เขาบอกโอ้โหมาแรงเหลือเกินวัยรุ่นดูไบผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าวัยรุ่นดูไบเนี่ยจะไปได้สักแค่ไหนอย่างที่บอกฮะปีที่แล้วมันมากสนุกมากปีนี้สงสัยเราจะอยู่กันแค่แบบนี้ไม่ได้สงสัยจะต้องอัปเกรดกันหน่อยในเรื่องของความแรงความหล่อไม่อัพแล้วเดี๋ยวล้างๆเช็ดๆแล้วออกเลยนะครับแต่ในส่วนของความแรงแม่ไปดูกันหน่อยไหมว่าปีนี้เราจะอัปเกรดอะไรบ้างงบประมาณเนี่ยปีนี้เราเติมอีกแค่หลักหมื่นเดี๋ยวจะพาไปชมตอนที่เจ้าคันนี้มีการอัปเกรดในเรื่องของความแรงที่จะเข้าไปต่อกรกับออโตแกรมในงาน Racing Mania ปีนี้ไปชมกันครับว่าเราอัปเกรดอะไรไปบ้างเชิญ
B King. VIP.
ครับผมอย่างที่บอกไปนะครับว่ารถคันนี้นะครับได้มีการแต่งกันแบบชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับจากเจ้า Fortuner Leader คันนี้นะครับปีที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรปสีใหม่รอบคันล้อแม็กลายซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น Limited Edition ใหม่ล่าสุดยางเบรกนะครับที่แบบเต็มซุ้มในขนาดของล้อกรอบ 20 แบบแน่นๆ ช่วงล่างสตับปรับเกลียวบวกถุงลมแหนบซิ่งโอ้โหมีที่ไหนท่อเต็มระบบแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ที่บอกกันเลยว่าจัดกันมาแบบจัดเต็มโบซิ่งกล่องจูนชุดใหญ่สิ่งที่เราจะอัพเพิ่มในปีนี้นะครับกับงบประมาณ 80,000 เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปแบบเจาะลึกเข้าไปชี้กันแบบเห็นๆสักนิดหนึ่งแล้วกันว่าในสิ่งที่เรากำลังจะทำเพิ่มวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำอะไรบ้างครับ เอาละครับจังหวะหนึ่งฮะเดี๋ยวจะไปชี้ดูครับว่างบประมาณ 80,000 ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆถือว่าไม่น้อยไม่มากแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับนี่ชุดท่อเนี่ยเรายังคงใช้ในตัวของเดิมแต่สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมนะครับคือ Turbo Max Speed ที่เราใช้อยู่นะครับต้องบอกก่อนนะว่า AZC Original เนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับปี 2 ปีนี้เนี่ย Turbo Max Speed ที่เป็นสเปค custom เนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนนิยมมากนะครับเราปรับเปลี่ยนใบด้านในนิดหน่อยนะครับเพราะ step ที่แล้วเนี่ยเราเอาวิ่งแบบใช้งานสบายๆแต่ปีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาแบบให้มันมีอัตราเร่งและเวลา quarter mile จะต้องดีขึ้นนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนมาคือนี่อันนี้มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะอาจจะมีสายลงสายรัดแบบอันนี้ modify พิเศษนะนี่สาย cam รัดนี่สั่งตรงจากเชโกสโลวาเกีย เป็นพิเศษผลิตจากแร่ไบรเวเนียมนะฮะรัดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพิ่งเสร็จเลยเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของเรื่องของตัวปั๊มไฮตัวแรงดันแล้วก็ระบบหัวฉีดทั้งหมดนะครับซึ่งจริงเนี่ยของซิ่งอันนี้เราเห็นกันอยู่แล้วนะอย่างคอยดีเนี่ยเราเป็น MRX X กับ AZC Performance นะครับนะเราก็จะเพิ่มเติมในส่วนของระบบหัวฉีดและสิ่งที่ตุกติกนิดหน่อยนะครับอันนี้บอกเลยนะของดีของเด็ดปีนี้เพราะว่าเรามีหม้อน้ำซิ่งแล้วในส่วนของความแรงเนี่ยผมคิดว่าเครื่องยนต์เดิมๆของตัว Fortuner Leader เนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยประมาณนี้ทนได้อยู่แล้วเพราะนั้นเราจะไม่ไปอัพในเรื่องของความแรงอยู่แล้ว เรามาอัพในเรื่องของ การใช้งานในระยะยาว เช่นหม้อน้ำอลูมิเนียมเราใส่เข้าไปแล้วเห็นไหมครับหม้อน้ำตัวนี้อย่างที่คุณเห็นแบรนด์อยู่แล้วนะครับเสียดายที่ไม่ได้ยกออกมาข้างนอกนะเพราะจริงๆถ้าเห็นข้างนอกเนี่ยคุณจะเห็นความสวยของมันแบบสวยอะบอกเลยแต่เพิ่นเข้าไปอยู่ติดตั้งอยู่ในรถแล้วนี่ไฮไลท์มันอยู่นี้สิ่งเราเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้จริงๆเนี่ยในสายเบนซินของผมเนี่ยยอดขายดีมากนะ อันนี้ดีเซลนะครับก็มีออยเกียร์รถแข่งนะเรื่องระบบระบายความร้อนของตัวน้ำมันเกียร์เนี่ยต้องมีนะครับเพราะว่าแรงม้าสูงความเสียหายอาจเกิดขึ้นได้และนี่สองข้างวางคู่ระบายความร้อนตัวน้ำมันเชื้อเพลิงมีผลอย่างไรเดี๋ยวไปชมตอนแข่ง พูดอย่างนี้ดีกว่ามันสองตัวนี้อยากนำเหนอแต่เสียดายที่ว่าแหมมันซ่อนอยู่หลังอินเตอร์นะเห็นไม่เต็มนี้ติดตั้งเสร็จใหม่ๆเปิดให้ดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นในงบประมาณที่เพิ่มเข้ามา 80,000 ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของความสมบูรณ์ของความแรงส่วนหนึ่งแล้วก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของการใช้งานในระยะยาวส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะครับที่ว่าเราเพิ่มในส่วนของความแรงเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้รถมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นไปอีกแล้วก็ในส่วนของการระบายความร้อนแล้วก็ความพร้อมในการใช้งานในระยะยาวนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเน้นเข้าไปในปีนี้ส่วนตัวรถบอกเลยว่าตั้งแต่น้าทำมาเนี่ย Fortuner เนี่ยมีมาทำแรงเยอะไหมต้องบอกเลยนะครับว่ากระแสหลังจากที่เราออนคลิปออกไปอย่างคนเห็นเจ้ารถ Fortuner Leader คันนี้เนี่ยโอ้โหจากภาพของ AZC Original นะครับภาพของน้าแจ่มเนี่ยค่อนข้างจะไปในทางเบนซินนะครับแต่ปีนี้บอกเลยว่าสายดีเซลโดยเฉพาะ Fortuner เนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมกันเยอะมากนะครับแต่จะหนักไปเรื่องของอะไรรู้ป่ะความสวยงามเยอะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กนี่นะครับเบรกนะครับชุดแต่งถึงแม้ขนาดการ wrap สีที่เป็นแบบแปลกใหม่นะครับของรถรุ่นนี้เนี่ยถึงขนาดมีร้านที่เป็นร้านที่เกี่ยวกับ wrap สติ๊กเกอร์ที่ทำแบบนี้เลยนะทำตามแบบเหมือนพิมพ์เดียวกันมาเลยซึ่งผมบอกเลยนะไม่โกรธเพราะถ้ามีคนทำตามเราแสดงว่าของเรามันแจ๋วจริงๆนะครับมันแจ๋วจริงเริ่มมี Fortuner เนี่ยเข้ามาแต่งเยอะ Fortuner Leader เนี่ยแต่งง่ายนะครับแต่งง่ายแต่งง่ายมากๆแล้วก็คนยังไม่แบบเขาเรียกว่ายังไม่เลิกความนิยมอ่ะตอนนี้ยิ่งมีกระแสนี่เข้ามาแต่งกันเพิ่มเยอะมากอย่างที่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าของเขายังเด็ดอยู่นะครับงานสีงานติดฟิล์มงานเคลือบแก้วงาน wrap กันรอยโอ้โหทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งอย่างที่เห็นครับรถเนี่ยมาจนถึงวันนี้ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นเขายังคงแบบแน่นอนเหมือนเดิมคือ Fortuner Leader แต่งง่ายของแต่งเยอะทำแล้วไร้ปัญหายิ่งแต่งยิ่งสวยยิ่งหล่อยิ่งเท่นะครับและยิ่งของความแรงนี่ดีดนิ้วง่ายมากผมถือเลยว่าตรงเนี้ยเป็นจุดเด่นของเจ้า Fortuner Leader เลยทำให้อย่างตัวผมที่เป็นร้านแต่งรถเนี่ยทำงานง่ายมากๆนะครับ พักไปหนึ่งคืนนะนี่ test หน่อย ติดบูทแม่งกระตุกเลยอะ ดึงว่าดึงนะ แม่งดึงว่ะ step ที่แล้วติดเท้า ว่ะ หุย เร็ว เที่ยวนี้เร็วเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แล้วเสียงไม่ดัง แรงม้าขนาดนี้เสียงท่อ AZC ไม่ดังเลย ลองฟังดู เนี่ย โอ้โห แม่งดึงแม่งดึงจังหวะต่อแม่งดึงเห็นปะ โอ้โหโอ้โหตัดด้วยปั๊บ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  อ้ ได้เรื่องอะไรเรื่อง โอ้โหเป็นไงครับไปลองกันไปแล้วดูก่อนแรงไม่แรงไอ้เหี้ยแรงหน้าหงายขนาดนี้ดูรถยังยกคาอยู่เลยเอาไม่ลงเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไปที่ช่วงล่างอย่างที่บอกครับครั้งนี้นะครับเมื่อกี้ไป test มาแล้วนิดนิดหน่อยหน่อยจริงๆไม่อยากจะ test เยอะเดี๋ยว test เยอะแล้วเดี๋ยวคุณไม่รู้ว่าคันนี้พอไปลงสนามจริงมันจะแรงสักแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าความสวยความงามยังคงแน่นยังคงกริบยังคงเนียนยังคงงดงามเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออัตราเร่งเมื่อกี้นี้เราไป test มานะผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำจนแบบมันจะต้องแรงมากๆเพราะอย่างที่บอกนะครับ Fortuner Leader คันนี้แต่งง่ายแต่งถึงใช้งบประมาณที่แบบเข้าถึงง่ายและที่สำคัญต้องอึดถึกทนเพราะฉะนั้นจะแรงสักแค่ไหนอยากให้ทุกท่านที่ดูอยู่ตรงนี้ไปติดตามเราด้วยนะครับว่าน้าแจ่ม AZC Original กับ Fortuner Leader ที่แต่งครบแต่งเต็มขนาดนี้ไปวิ่งจริงในสนามจะแรงจะมันจะเร้าขนาดไหนนะครับดูซิว่าเราจะสู้ผู้ท้าชิงได้หรือไม่ไปชมกันด้วยตาของท่านเองหรือติดตามเราไว้นะครับบอกเลยว่ามันสะใจแน่นอนกับ Fortuner Leader คันนี้คันเดิมน้องบั้นท้ายแดงของผมเพราะอย่างที่บอกนะคิดจะมาสู้พี่ไม่หมูนั้นน้องแรงแบบครบชุดไปก่อนครับสวัสดี